สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปบำรุงต้นพืชกันอีกแล้วนะคะ การบำรุงต้นพืชในครั้งนี้นะคะ ก็จากวัสดุที่มีอยู่ภายในบ้านของเราอ้อบางบ้านอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็นของที่เหลือใช้หรือว่าหมดประโยชน์จากที่เขาไม่สามารถผลิดอกออกมาได้แล้วนะคะเราจะนำไปทิ้งก็จะเสียของนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะนำตัวนี้นะคะ มาบำรุงต้นพืชกันนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และวัสดุที่ว่าตัวนั้นก็คือนี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเชื้อเห็ดนะคะ ที่เขาหมดประโยชน์แล้วนะคะ คือว่าเขาไม่ออกดอกแล้วหรือว่าออกดอกแต่ไม่คุ้มกับการดูแลรักษาหรือว่าผลผลิตเขาออกมาน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งนะคะ อย่าทิ้งให้เสียเปล่านะคะ เราสามารถนำตัวนี้นะคะ มาบำรุงต้นพืชได้นะคะ วิธีการบำรุงของยายแมวก็ไม่ยากนะคะ หลังจากที่เขาหมดประโยชน์แล้วนะคะ เราก็จะมาแกะแล้วก็จะมาบี้เขาละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะนำไปใส่ต้นพืชนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจบี้ก็แกะแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถเป็นอาหารให้กับต้นพืชอย่างดีเลยนะคะ หรือว่าเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามีพวกขี้เลื่อยแล้วก็สารอาหารต่างๆนะคะ ที่อยู่ในถุงนี้นะคะ ในก้อนนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ ค่ะก็จะได้ระดับหนึ่งนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นขี้เลื่อยนะคะก็จะเป็นปุ๋ยชั้นเลิศให้กับต้นไม้ของเรานะคะเดี๋ยวต้นไม้ก็ค่อยย่อยพวกนี้นะคะเอาไปใช้งานได้แบบง่ายๆนะคะเพราะว่าเขาเริ่มจะ กลายเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะนำไปโรยรอบๆโคนต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะถ้ามีนะคะรู้ว่าบางบ้านอาจจะไม่มีแต่ถ้ามีอย่าทิ้งให้เสียของนะคะเรานำมาใส่ต้นพืชต้นไม้ดีกว่าที่จะทิ้งให้เสียเปล่านะคะเดี๋ยวเรานำไปใส่ต้นพืชต้นไม้กันค่ะ เราก็จะโรยใส่รอบๆโคนต้นไม้ของเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ช่วยรักษาหน้าดินรักษาความชุ่มชื้นบำรุงต้นพืชไปในตัวนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะประโยชน์ของก้อนเชื้อเห็ดนะคะที่หมดประโยชน์แล้วไม่สามารถออกดอกให้เราเก็บไปรับประทานหรือว่าออกน้อยไม่คุ้มค่ากับการดูแลเขานะคะเราสามารถนำมาทำประโยชน์ได้ดีกว่าที่เราจะนำไปทิ้งนะคะให้เสียของนะคะนำมาโรยมาใส่ต้นพืชแบบนี้นะคะทำให้ต้นพืชของเรางามนะคะได้รับสารอาหารจากก้อนเชื้อเห็ดพวกนี้นะคะเพราะว่าพวกนี้นะคะมีสารอาหารมากเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่มาฝากกับเพื่อนๆนะคะในการที่นำก้อนเห็ดเชื้อนะคะที่หมดประโยชน์มาใส่หรือว่ามาบำรุงต้นพืชแบบง่ายๆแบบนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็บอกไม่มีทุกบ้านใช่ค่ะแต่ถ้าบ้านไหนมีนะคะก็สามารถนำมาทำประโยชน์แบบนี้ได้นะคะค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราปลูกเขาแล้วเราก็จะต้องหมั่นดูแลรักษานะคะเราจะได้มีผลผลิตจากต้นของเขาให้เรากินค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.